พามาดูการทำหินเทียมใช้เองนะครับ จากกล่องลังเก่าๆในบ้านเราเอามาประกอบให้เป็นรูปทรงคล้ายๆกับหินที่เราต้องการเลยนะครับ จากนั้นให้เราผสมปูนกับทรายครับอัตราส่วน1:2 แล้วก็เอามาป้ายที่ตัวแบบกล่องลังของเราให้เต็มเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราอาจจะเพิ่มเป็นตัวตะแกรงกรงไก่หรือว่าตัวเหล็กเส้นเข้าไปนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวแบบปูนที่เราได้ใส่เข้าไปในตัวกล่องลังนะครับ แล้วก็ป้ายเพิ่มความหนาเนื้อปูนเข้าไปนะครับ ให้ได้สักประมาณ 1 นิ้วขึ้นไป จากนั้นนะครับเราก็ปั้นให้ได้รูปทรงลักษณะคล้ายๆกับก้อนหินที่เราต้องการเลยนะครับ จะเป็นรูปทรงเหลี่ยมรูปทรงโค้งนะครับ มีเว้ามีโค้งตรงไหนก็ได้แล้วแต่เรา ถัดมานะครับเราจะเพิ่มลวดลายให้กับก้อนหินของเรานะครับ โดยการผสมปูนกับน้ำเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแปรงเนี่ยสะบัดตัวน้ำปูนเนี่ยเข้าไปที่ผิวของก้อนหินเรานะครับ มันจะทำให้ตัวหินเราเนี่ยมีลวดลายคล้ายกับหินมากยิ่งขึ้นครับ เพิ่มความขรุขระให้กับตัวผิวของหินเราครับ จะได้เป็นหินเทียมมาใช้งานที่บ้านเราลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถขึ้นไปยืนได้เลย